เมนไต่มาแบบ เสียบไม่ไหม้นี่สดๆนี่ครับผมนี่นะ ร้อยเป็นร้อยครับ นี่ครับผม ปลาเห็นนี่ อืมครับผม นี่ใส่งามเลยครับผมนี่ เอ้ยว่ามันเห็นตัวใส่น้อยครับเอาอีกแล้วครับวันนี้ครับผม อุ้ยบักใหญ่อีกแล้วผม นี่นะครับผม ติดกับปลายปากครับ โอ้โห ใส่บิ๊กไหมแล้วครับเท่านี้ครับ เห็น สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและแฟนเพจนะครับผมคือเก่าครับมันนี่ก็เป็นเวลาห้าโมง กว่าแล้วนะครับพี่พาพี่พ่อน้องครับมาไส่เบ็ดครับนี่ครับผม คือเก่าครับเนี่ยก็เป็นนี่ครับ กิซอนครับผม กิซอนมากับเบ็ดหกสิบ กว่าหลังครับผม ครับอุปกรณ์ใส่แมงครับกับบรรยากาศนี่ครับผม ริมคลองครับผม น้องใหญ่ครับน้องใหญ่ซิตี้ครับผม มาชมครับผมว่าที่ใดตัววะครับวันนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ไปลุ้นไปชมกันครับ นะครับผมหลังแรกแหงมันครับผมนี่กันเสียบจีซ้อนครับผม กกปีกประมาณนี้ครับผมไปใกล้ๆเนี่ยครับ ใกล้ๆมังพักนี่นะครับผม จมน้ำ ครับผม เหยื่อเบ็ดสองหลังครับผมปักท่านได้เสร็จแล้วครับผมคิดว่าน่าจะโดนแล้วครับหลังนึง กินตามหลังนะครับผมนี่ อืม เบ็ดกับท่านได้เบ็ดครับผมนี่ในสองหลัง ใจแล้วครับผม เอาแล้วหลังนี้โดนแล้วไหนไส้ขนาดไหน นี่ ชันครับผม ไว้สลุนครับผมนี่กำลังไงครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม ยังกลับเสียเบ็ดท่านได้แล้วครับผม ตอนนี้ก็ไปแล้วหกโมงครึ่งครับผมมืดแล้วครับ โอเคครับเจ็บป้า โอ้ครับคันนี้จมครับผม ยังกลับแล้วเนาะครับอยู่บ่เนาะอยู่บ่ โอ้ ปูปลา อยู่บ่นี่ โอ้ ใส่งามอยู่ครับผม สวยนะครับแต้มสองครับผม ยังกลับเนาะ นี่ครับผมเรียบร้อยเนาะ ปลาค่อนข้างบ้อนหลายครับไม้นี่ เรียบร้อยครับผมแต้มสองครับปลาครับ ยางกลับ ครับจังหวะเดินกลับครับผมแต้มสามครับสวยๆเลยครับแต้มนี่ นี่ครับผมเรียบร้อยครับบรุษครับเข่าตานะครับผมนี่ งามๆครับตัวนี้ นี่ครับผมกินไว้ขนาดครับ ยางกลับได้ครับนี่ครับ โอเคครับเก็บปลาครับผม แต้มสามนะครับผม ครับผมโดนอีกแล้วครับผม จังหวะน้ำท่วมเขานะครับผมเขามันมีเขานะครับใส่ไปแล้วครับเป็นแป้นเลยครับผม เขาห่างครับผมนี่ครับ โอ้ ใส่งามๆครับผมนี่ อือหือ ก็เขาในตากันเรียบร้อยครับผมปลามันตัวงามแล้วครับผม นี่สวยๆครับผม โอเคครับผม เก็บปลาจังหน่อยกันครับ มันไม่รุดนะครับผมนี่ ครับ นี่ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับเพิ่งก็ทุ่มกว่าแล้วครับเพิ่งก็เสียบเบ็ดแล้วครับยางกลับได้ครับตรงนี้ นี่ครับผมเท่เพิ่งครับผม อืมเพิ่งก็ยางกลับครับผมรอบเดียวครับ ท่านนิยามนะครับผมได้เลย ผักจากค้ากันนะครับอืม อืม สวยครับผม งามครับผม ผักจากค้าแล้วก็ที่ไตแมงครับผม พานเตยใดไปท่านใดเนาะ ท่านใดเนาะปลาปลาหน่อยตัวนึงครับผม ปลาเงียบเลยครับผมโอ้หมานครับไตนี่ กินเร็วขนาดครับผมจากแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแต้มครับผม ยางกลับได้เนี่ยครับผม ตัวนี้ยาวนะครับจากนั้นก็ติดรอแมงครับผมแมงมัน แต่เมื่อคืนนี่มันค่อนข้างล่าแล้วครับผมได้ไตเอาไหมครับผม ตั้งอุปกรณ์ครับผมทอดตะโขงครับผม โอเคครับพักจักหน่อยก็ครับได้ที่ค่อยไปยามไหมครับประมาณเวลาสองทุ่มครับผม นี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับผม ไต่แมงแมงก็ไม่ค่อยลงครับมันครับมันนี้ครับ แต่กับพ่อได้เสียบอันเก้าครับไต่แต่เมื่อวานไว้นะครับผม นี่ก็ได้ได้ไปยามไปนะครับ นี่ก็เดินกลับก็ได้เป็น นี่ครับผมสิบเอ็ดแต้มครับผมขนาดยางกลับแล้วนี่ครับผม นี่ครับ โดดอกไปแล้ว นี่ใส่งามๆครับผม โอเคครับผม ไปหายามเบ็ด แล้วครับแต้มนะครับผมคิดว่านะ คันจมนะครับหลังนี้ อยู่ไปอยู่ มาลุ้นครับว่าตัวใหญ่ปานใด อืมอือหือข้างดึงแห้งครับ มาของหยาครับ ตัวใหญ่ปานใดนะครับมันครับ ไปแล้ว มาขึ้นครับ อืมครับผม นี่ใส่งามเลยครับผมนี่ ไม่ว่ามันเห็นตัวใส่น้อยครับเอาอีกแล้วครับวันนี้ครับผม ใส่บิ๊กครับผมนี่เอามันเก็บโลครับผม งามๆอีกแล้วครับผม โอ้ติดมินมินครับผมนี่ปากกลางครับแต่ว่า มันอารุดครับผมนี่ สวยๆครับผม เรียบร้อยครับครับคืนนี้ครับแต้มแรกครับ โอเคครับเก็บปลาครับ จีซ้อนกับผมหมักมันวามร้อยดีนะครับผม มันครับแม่นไต่มาแบบ เสียบไม่ไหม้นี่สดๆนี่ครับผมโอ้นะ ร้อยเป็นร้อยครับ นะครับผม เห็นปลาเห็นนี่เป็นโดนครับรอปลาดีขนาดครับผม ไปครับล้างต่อไป โอ้หลังนี้ครับโดนแล้วครับผม นวดนวดนวดด้วยครับผม ใส่งามเลยครับผมนี่ นี่ครับ ยินแหงซะด้วย รถจ้ะ ไอ้ครับผม ใส่สวยๆครับผม โอ้ก็เขาไม่ตายครับเรียบร้อยครับผมนี่ทำตรวจครับผม งามอีกแล้วครับผมแต้มสองครับผม นี่นะครับ สวยครับผมนี่ครับไม้ครับแปนแปนลงๆเยอะครับผม ขนาดไปครับ ไปต่อครับ นี่ครับประมาณนี้ครับหอยไว้ ร้อยดีครับผม ไปครับ อ๋อครับข้างหน้าเหมือนจะโดนแล้วครับผมตายยังเนาะนี่เนาะ ครับผม นี่ครับว่ามันตายแล้วมั้งนี่ สวยงามเลยครับ ตายติดท่านให้โดนนะครับผมนี่เพิ่งก็ยาม เพิ่งก็ยามกลับเพิ่งสองทุ่มแล้วก็ มายาม เพิ่งก็เออเพิ่งก็กลับเพิ่งยามแล้ว เสียบแล้วทุ่มหนึ่งครับผมนี่ก็ยามสองทุ่มครับนี่ งามๆครับผม ตายไว้นะครับผมเกี่ยวกับหญ้านะมาโดนก็ตายโอเคครับ ไปเก็บปลาครับแล้วไปต่อ นะครับจังหวะน้ำไหลครับผมรอบกลับบางหันก็โดนไปแล้วครับหลังนี่ครับ นี่ครับรอบนี้มาโดนเนี่ยแล้วครับผมนี่ โดนทุกรอบครับหลังนี่ มึงครับใส่ง่ายขนาดไหนครับผม หลุดมาชมครับผม ให้หน้าตัวปลาเออใส่งามเลยครับผมนี่ มีแต่สวยๆเลยครับผม มีแต่งามๆ อือครับผม เต็มไม้เต็มมือครับ นี่ครับผม โดนทุกรอบครับหลังนี้ครับผม น้ำไหลขาดขาดถนนครับผม นี่โอเคครับผม เก็บปลาครับผมเต็มมือครับใส่งามๆเลยครับ บิ๊กๆครับ หลังนี้ นี่ก็ เงี้ยจมครับผม หลังใต้น้ำได้ครับผมโอเคครับเก็บปลาครับ โอ้คุณนะครับหลังนี้ครับห้อยพันกอเขาเนี่ยอยู่บ่นี่ อยู่บ่คือเงียบโอ้ มาอยู่ครับห้อยพันมุนครับกอเขา หลังนี้ก็คือกันครับผม สองหลังติดกันนี่ ตรงขามกันนี่ คุณนะครับ มุนอุยปุยแล้วครับกอเขา มันไปอยู่ครับผม แป๊บเดียวเนาะหลุดไปแล้ว ชั่วโมงเดียวครับผมนี่มายามนี่ ก็เขามุนแล้วครับผมไป โอเคครับเสียบเงี้ยกันครับ หลุดสองหลังติดติดกันครับห้อยปัน ก็ขอมุนครับผม ชมตรงนี้ครับผมมันจะโดนแล้วครับผมนี่ ว่ามันมีเข่าแล้วครับผมนี่ ใส่งามครับผม ใส่ง่ายอีกแล้วครับบิ๊กบิ๊กครับเต็มไม้เต็มมืออีกแล้ว นี่ สวยๆครับผม นี่ เบ็ดแต่ติดอยู่นี่ครับมิ้นๆนะครับผม โอเคครับผมเก็บปลากันครับผมนี่เนาะ ใส่กับเป็นแปลนเลยครับผม เงี้ยร้อยดีๆเนาะปลาเห็นนี่มันโดนครับผมนี่ โอเคครับผม ครับผมมาชมสองหลังนี่ครับผม ติดเลี้ยงหลังเลยผมนี่อยู่ครับผม ตัวนี้อยู่อยู่ครับเบื้องหลังนี่ครับผม อันนี้คันจมน้ำนะครับผม นี่อยู่เนาะตัว คือของเนี่ยอยู่ ตัวบ่เนี่ย นี่นี่ก็อยู่ครับผม สองหลังติดครับผม ใส่กับพ่อใหญ่นะครับผมความงามเนี่ย ใส่มาตรฐานนี่นะครับ นี่ครับผมใส่ด้วยกันเลยครับ นี่ครับผม นี่สองลังติดครับผมมาทานนี่ครับผม กินบินนึงครับผม นี่ ก็เข้าตาครับผมใช่ครับผมเยอะไปกันครับ สองลังติดเลยครับผม หรือว่าน้ำไหลข้ามถนนเนี่ยครับผม ใช่ครับเจ็บป่าก็เรียบร้อยนะครับสรุปยอดค่ำคืนนี้นะครับผม ความหมานยังเป็นของเฮาครับผมจุกๆครับมันนี่คืนนี้ อืมยี่สิบบวกแน่นอนครับ ครับผม ใส่บิ๊กๆเลยครับ นี่จะใส่งามๆครับผมอือหือ นี่ครับในทางอีก นี่ก็อีกส่วนหนึ่งครับผม โอเคครับ ค่ำคืนนี้ก็ ว้า ครับปากไม่เบิ่งกันครับ นี่ครับผม ค่ำคืนนี้ก็ลำลากันไปก่อนครับผมครับมื้ออื่นสวัสดิ์กับมาลุ้นกันมาชมกันอีกครับผม ค่ำคืนนี้กับไม้ครับจุกๆครับยี่สิบบวกแน่นอนครับผมนี่ยี่สิบแต้มครับผม อุ้ยใส่ยังงามครับเก็บโลครับตัวนี้ก็ได้ เช่ครับผม กลับบ้าน แมงกับพ่อได้เสียบอยู่ครับมื้ออื่นก็ได้มันบ่ค่อยลงครับอากาศ เย็นครับผม รอบค่ำครับผมจุกๆครับผมโอ้ จัดไปครับหกโลครึ่งครับผม เจ็ดโลนะครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับพี่ครับผม พาพี่พาน้องมายามมากูเบสครับผมนี่ครับบรรยากาศ น้องไงครับผมเหมือนกันใส่รอบไว้ครับผม มีตัวด้วยครับ ของข้าเจ้าเขามาใส่ไว้ครับผม นี่ครับไป ชมตรงนี้ครับผม ดินตับตับตับอยู่ครับผม นี่ครับผมใส่ได้สวยครับผม มาทานนี่นะครับผม ตัวงามเลยครับ นี่ นี่ครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผมเศร้าเนี่ยครับผม นี่ ติดกับมินมินนะครับผมน่าจะเพิ่งก็ติดครับผมนี่ ประมาณนี้ครับหลังเงินห้อย ดึงครับผมทำจมไปแล้ว อยู่วะเนี่ยอยู่วะอยู่วะทางนี้อยู่วะ โอ้ห้อยดึงครับแต่ว่าไปอยู่ครับผมห้อยเกี่ยวกับเขาอยู่ก็หยาอยู่ครับผมนี่ นี่ครับไปแต้มนะครับ เดี๋ยวเก็บปลากันครับ พยายามล้างในที่มันติดปลาเลยครับผม แล้วค่อยมาเก็บไปที่หลังครับนี่ครับ หลังนี้ครับแล้วนะครับน้ำเริ่มเน่าแล้วครับปักน้ำมันลงครับผม น้ำไม่ค่อยไหลแห้งไปไหนครับผม นี่ข้างหน้ามันห้อยดึงครับผมนี่ อยู่ว่าอยู่ครับ อยู่ไว้ โอ้ หลุดไปแล้วครับผม อ๋ออันนี้ก็โดนอีกแล้วครับผม อาจจะโดนแล้วอืม นี่ ใส่มาทานด้วยกันเหรอครับผม หลังหนึ่งนี่นี่ครับ รู้สึกว่าจะคั้นนั่นจมน้ำพุ่นครับไม่หลังนี้ครับนี่เบ็ดเก้าครับผม หลังนี้พุ่นครับ คั้นจมน้ำครับอยู่ว่าป่าอยู่บ่ เออเหมือนจะบ่บ่อยู่ครับ เฮ้ยเหมือนจะบ่อยู่ครับผมไปครับ โอ้ หลังนี้มันจะโดนแล้วครับเนี่ยหอยต้องเร่งครับ เอ้แต่หัวก็ยังไงครับผมนี่ ครับผม ตายแล้ว ไม่ได้ของยังครับผม ตายเสียครับผมใส่งามอยู่นี่ ใส่ได้สวยนะครับผมนี่ ตายแต่เมื่อคืนนี่ครับผม จะได้เลยนะ ของไม่ได้ของยังครับ ไปครับเก็บปลา ชมสองหลังนี่ครับผม นี่นี่ให้เกี่ยวครับแต่ว่าปลาก็ดินครับนี่ครับหลังหนึ่งครับ มูลอาญาครับมันขึ้นก็ถือดีครับหลังนี้ ไม่ครับเอาหลังนี้แล้วก็มันอยู่วะ มันขึ้นก็โดนไปแต่งามๆเลยเหรอครับมันขึ้นนี่ ถ้าเหมือนจะ นิ่งครับ มันจะนิ่ง ติดกันอาจจะตายแล้วนะบางที ไม่เห็นตัวครับผม ปอขอมูลหมดละ อืมนี่ครับผม อืมโดนอีกแล้วครับของใหญ่ครับ นี่มันขึ้นก็ถือดีครับหลังนี่ ของใหญ่ครับผม สีก็เขามุนไปแล้วครับผม เมื่อไรกันครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ พันกอเขาลุงอุ้มกัน หลังนี้มาอยู่ครับ หมุนกอเขาหมุน เจ๊ครับเจ็บปลากันครับ พันสองหลังครับอยู่หลังหนึ่งครับ นี่ไต่ง่ายครับตายแล้วครับที่ไม่โดนเนาะ พันกอเขามันก็หยาเนี่ยก็ตายแล้ว โอ้หนาขั้นจมอีกครับผมแต่ขั้นนี้น่าจะโดนแล้วครับผมนี่ อืม ติงเงียบๆจ้ะครับ นี่ใส่งามอยู่ครับผม ของงามใหม่ครับ นี่ครับผม ก็ขางแก้มเนาะเรียบร้อยแล้วครับนี่ กินดีครับเนี่ยนี่กินดีกินไว้ครับผมนี่ทิ้งไว้ช่วงไม่โดนเนาะก็ตายหลายครับเช้านี่ นะครับไปล้างต่อไปเลย ทางนี้ก็ เนี่ยก็ยังอยู่ครับเนี่ยตายครับเนี่ยตายปลาไปกินครับผม อันร้อยนะครับเห็นหลังนี่ครับผม มุนนี่ครับผมนี่ อยู่ป่ะนี่โอ้อยู่อยู่ครับผม หนึ่งวันไปอยู่แล้วเงียบเงียบ เงียบเงียบ นี่ครับ ใส่กับมาตรฐานนะครับผมนี่เช้านี่ นะครับเจ็บปาก ไปครับถัดกันมาสองสามหลังครับผม ข้างหน้านี่เหมือนจะจมนะครับผม คันนี้คันจมครับแต่ว่าคันนี้ เรียบร้อยครับตายแล้วครับผม มาของยังครับไม่ตายเลยนั่นเดี๋ยวเอา เบิ่งคันนี้กันครับ ข้างหลังนี้กันอยู่วะ ไม่จมครับเรียม ของเนี่ย มาดิ่นครับอยู่ว่านอนี่เนาะ เอ้ยอยู่คือกันนะครับผมนี่แต่ว่าตายคือกันครับผม ใส่มาตรฐานในใส่เดียวกันนะครับผม ตรงแน่แหละครับผมของยาเนาะ โดนมาเอาอะไรตายแล้วโอเคครับเจ๊ปาครับ ได้รุ่นเจ็บทุกหลังแล้วครับผม หลังได้กับบัดบัดติดอยู่คือยังห้อยตีเงี้ยนี่ขึ้นทั้งฟ้าครับผมห้อยเกี่ยวกับเขาเนาะ ว่ามันรุดลายหลังครับผม นี่หลังนี่มันจะโดนอีกแล้วผมนี่ มาซ่อนนี่กับปลาตาย แต่ว่าตัวนี้มันน่าตายแล้วครับนี่ดิ้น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  อู้ อุ้ยบักใหญ่แล้วผม มีเนี่ยครับผม ติดกับปลายปากครับ โอ้โห ใส่บิ๊กไหมแล้วครับเท่านี้ครับ เห็นดิ่งคอยว่ามันตัวน้อยครับไม่นี่ เลี้ยงกันนี่ครับผมเนี่ยเป็นปลาเก้าวะครับนี่ ใส่เก็บรู้ครับผม เต็มมือครับผมโอเคครับเก็บปลา หลัง ถัดจากปลาคอนี้มาสองหลังหลังครับผมข้างหน้าคิดว่าน่าจะโดนแล้วครับ เมื่อกี้นี้ตีตึ๊บๆนี่เงียบแล้วครับประดิน นั่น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  ไหนล่ะ ไหนละตัวปลา อืมงามอยู่ครับผม ว่าจะปลาตายกับงามไปแล้วครับผมนี่เช้านี้ นี่ใส่สวยครับผม โอ้เช้านี้หลายแต้มครับผม โอเคครับไปต่อครับผม เบ็ดเรียลายหลังอยู่นะครับ อืมอย่าพังงาโดนแล้วครับผมหลังนี้ เกี่ยวกับเขาพันลุงอุ้มครับผมขาวพาวเวอร์เลยครับนี่ โอ้ตายก็เสียดายครับ ส่วนหลังหนึ่งห้อยตีแมงครับผมหอยตั้งฟ้าคนครับ นี่ครับผม แตกน้ำเลยครับ ตายเร็วดูเร็วเรา นี่สวยเลยครับผมนี่ โอเคครับเก็บปลาครับผม หลังหนึ่งให้พันกอเขาครับผม มุนมาเนี่ยครับผม กอหยาครับขาวพเลยครับ ใส่สวยอีกแล้วครับ ใส่งามครับสมัครก็เป็นปลาตายเลยครับเช้านี้ โอ้ ตายหลายตัวครับเช้านี้ ตายหลายก็ตัวเป็นเหมือนครับผมไป เป็ดเก็บเบิดแล้วครับผม นี่ ใส่บิ๊กมาอีกแล้ว นี่เต็มมือครับผม แล้วสวยครับ อ้วนตับครับเต็มเลย มาตายก็ถือว่าคักครับเช้านี้ต้องมากับปลาตาย ครับผม นักครับตัวนี้สายเก็บขาดครับวันนี้จุกๆครับผมวันนี้ สวัสดีเข้ามาครับมาสรุปยอดเข้ามาครับผมนี่วันนี้ครับผม จะ นี่ครับ มานะครับเช้านี้ก็ส่วนมากก็เป็นปลาตายครับผม แต้มกับงามๆครับผมนี่ครับผม มาเบิ่งตัวปลาครับผม ได้หลายโลอยู่ครับผมสวยเลย แต้มสวยครับ ครับผมมีแมงจีซอสนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเทอยู่บ้านในเบิ้งทีนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับยูน่า Channel มันนี้ก็ ลำลากันไปก่อนครับผมพอกันไม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ รอบเช้าครับผม นี่รอบเช้า จับเบิ้งกัน ปลาตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยครับผมรอบเช้าครับผม อืมตายตายอะไรครับผมรอบเช้านี่
ตาย
บ่บ่คันนี้